ข้อที่สามก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยเรามีอุปกรณ์ที่ทรงประสิทธิภาพมากๆให้เราได้ใช้งาน คือการมาของ device หรืออุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กและประสิทธิภาพสูงนะครับ บวกกับอินเทอร์เน็ต combo นี้ครับมันเป็น combo ที่เรียกว่ามันเกินกว่าจินตนาการของคนรุ่นก่อนได้เลย ผมยกตัวอย่างคุณสามารถทำรายการสดที่ไหนก็ได้ สมัยเมื่อก่อนการทำรายการสดเนี่ยครับใช้รถตู้เป็นคันรถนะครับเพื่อบรรทุกอุปกรณ์ไปทำรายการกันหน้างาน แต่ปัจจุบันมือถือเครื่องเดียวนะครับพร้อมด้วยอินเทอร์เน็ตที่มีความแรงนิดนึง สามารถทำรายการสดจากที่ไหนก็ได้ เรียกว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยพวกสำนักข่าวต่างๆเขาผูกขาดเรื่องของการทำรายการสดไว้ได้ แต่ว่ายุคปัจจุบันไม่ใช่ละ ใครก็ตามสามารถทำไลฟ์ทำรายการสดได้ตลอดเวลา ในทางกลับกันมือถือเครื่องเดียวสามารถเปิดร้านค้าได้ ซึ่งไม่ต้องใช้พื้นที่หน้าร้านเลยด้วยซ้ำ แล้วร้านค้าที่เป็นแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Lazada หรือ Shopee เนี่ยสามารถขายของได้ตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืน ดังนั้นบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เหนือชั้นกว่าคนยุคเมื่อก่อนมาก แล้วหลายคนยังใช้มันได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเลยด้วยซ้ำ คุณแกรี่ เวเนชัก นักธุรกิจแล้วก็ที่ปรึกษาให้กับบริษัทใหญ่ๆ หลายบริษัทอย่างเช่น Google เนี่ยเขาก็เคยพูดขึ้นมาว่า กล้องวิดีโอในมือถือยุคปัจจุบันเนี่ยดีมากกว่ากล้องที่ฮอลลีวูดใช้เมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วสิ แต่ขณะที่ฮอลลีวูดมีกล้องประมาณนั้นเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขายังกล้าทำหนังออกมาเป็นเรื่องๆได้เลยครับ แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยเรามีอุปกรณ์ที่ทรงพลังมากขนาดนี้แล้ว เรากลับไม่ใช้มันเป็นประโยชน์เท่าที่ควร แน่นอนว่าในแง่ของการประชาสัมพันธ์ตัวเองนะครับ หรือว่าในแง่ของการสร้างชื่อเสียง อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้ทรงพลังมากกว่าสมัยเมื่อก่อนมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความฝันในด้านของการร้องเพลง เป็นนักดนตรี ต้องการที่จะเป็นนักพากย์ แม้กระทั่งการจัดดอกไม้ก็ตาม ไม่ว่าคุณต้องการที่จะเป็นอะไร คุณสามารถสร้างชื่อเสียงตัวเองได้ไม่ยากผ่านแพลตฟอร์มต่างๆที่มี ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Instagram หรืออื่นๆ แพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยยังมีบางตัวที่ยังเป็นเขาเรียกออร์แกนิกอยู่ ก็คือหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเพื่อ boost โฆษณาก็ได้ อย่างเช่น YouTube อะไรแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น คนที่แต่งเพลงก็สามารถที่จะแต่งเพลงแล้วก็เอาไปลงใน YouTube ได้ หรือบางทีเพลงบางเพลงกลายเป็นไวรัลนะครับ กลายเป็นการบอกกันปากต่อปาก กลายเป็นเพลงฮิตในช่วงหนึ่งเนี่ย สามารถพลิกจากมือสมัครเล่นกลายเป็นมืออาชีพได้เลยก็มี ซึ่งต่างจากเมื่อก่อนนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้ถูกผูกขาดโดยคนไม่กี่กลุ่ม แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยคุณมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ สรุปก็คือนะครับในยุคปัจจุบันมันมีเครื่องมือที่เข้ามาช่วยเหลือเราเยอะมาก แล้วเครื่องมือแต่ละประเภทเนี่ยว่ากันตามตรงถ้าเทียบกับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่ามันเทียบเท่ากับของวิเศษของโดเรมอนได้เลยนะ ซึ่งคนเมื่อก่อนเนี่ยสุดจะจินตนาการนะครับว่ามันจะมีของพวกนี้เกิดขึ้นในยุคของอนาคต เรียกว่าเป็นความได้เปรียบมากๆของคนยุคพวกเรา แน่นอนว่าเราจะใช้ความได้เปรียบเหล่านี้ เพื่อสร้างโอกาส เพื่อทำตามความฝัน เพื่อทำธุรกิจหรือใดๆก็ตาม หรือว่าเราจะปล่อยให้มันเป็นแค่อุปกรณ์เล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันๆเนี่ย เรื่องพวกนี้มันต้องแล้วแต่เราเหมือนกัน ว่าเราจะนิยามสิ่งเหล่านี้ว่ายังไง แล้วผมบอกก่อนเลยว่า ความได้เปรียบต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามยุคนะครับ เพราะสิ่งต่างๆที่มันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้ ก่อนหน้านี้มันก็เคยเป็นของที่มีความพิเศษมาก่อนเหมือนกัน แล้ววันหนึ่งความพิเศษมันก็ถูกลดทอนลงไปจนกระทั่งกลายเป็นของธรรมดา ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นไฟฟ้า ในยุคแรกเลยที่มันมีการค้นพบไฟฟ้านะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยขายดีชนิดที่เรียกว่าผลิตมาเท่าไหร่ก็ขายหมด ผมจำได้ว่าในตอนที่ผมยังเด็กเนี่ย บ้านเราเนี่ยในช่วงแรกๆที่ไฟฟ้ายังมียังไม่ครบกับทุกครัวเรือนด้วยซ้ำนะ การขอไฟอะไรมันก็ยังยากมากกว่านี้ ต้องมีการพ่วงไฟบ้านต่อบ้านกันเนี่ยครับ พวกโรงงานพวกบริษัทที่ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยโตกันขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย เพราะว่าในตอนนั้นไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ว้าวมาก แล้วลองดูอย่างยุคปัจจุบันสิครับ ไม่มีใครตกใจไม่มีใครว้าวกับไฟฟ้าอีกแล้วถูกไหมฮะ เพราะไฟฟ้าเป็นเครื่องมือที่มีความมหัศจรรย์ในแค่ช่วงเวลานั้นเนี่ยครับ เมื่อเวลาผ่านไปวันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นปัจจัยพื้นฐาน เหมือนกับน้ำประปาที่เราใช้กันอยู่ในทุกวัน ไม่มีใครตกใจกับน้ำประปาอีกแล้ว ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในยุคที่สิ่งเหล่านี้ยังเป็นของที่มีความมหัศจรรย์อยู่ เราไม่ควรทิ้งความได้เปรียบเหล่านี้ไปโดยง่าย เราควรใช้มันให้เกิดประโยชน์ที่สุด เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้เนี่ย สิ่งเหล่านี้ถึงวันหนึ่งมันจะไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์อีกแล้ว มันจะกลายเป็นสิ่งดาดๆธรรมดาทั่วไป เราไม่มีใครสนใจมัน แล้วโอกาสที่เกิดขึ้นในยุคเราก็จะหายไปตามยุคสมัย ดังนั้นผมสรุปได้เลยว่าใครมีความฝันอะไร ใครอยากที่จะมีชีวิตแบบไหน ใครอยากจะพัฒนาชีวิตตัวเอง ผมแนะนำว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคทองนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสดีๆมากมาย ขอเพียงแค่เราเปิดใจ ก็ขอให้ทุกท่านประสบทั้งความสำเร็จแล้วก็ความพึงพอใจในชีวิตนะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งโอกาสดีๆเหล่านี้ไปครับผม ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ